สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ แล้วก็ FC ของลุงพลป้าแตน FC ของ พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าศาลมุกดาหารนะคะพี่ๆ ก่อนอื่นนะคะ หลังบ้านก็จะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ของเราก่อนนะคะ ก็คือสบู่สมุนไพร7ชนิดนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นรับหน้าหนาวกันนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมากนะคะ แต่ว่าก็คือเมื่อเช้าหนาวเนาะ ตอนนี้ มีแดดนะคะ ก็ร้อน เหมือนกันนะคะ โปรโมชั่นของเราในวันนี้ก็จะมี 5 ก้อนแถมฟรี 1 ก้อนในราคา 445 บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็ 10 ก้อน 650 บาทส่งฟรีเช่นกันนะคะ 20 ก้อนในราคา 1,200 บาทส่งฟรีนะคะ ใช้กันยาวๆไปเลยนะคะ พี่ๆ FC ก็ขอขอบคุณนะคะ ออเดอร์ที่เข้ามาเมื่อวานเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ สำหรับออเดอร์ของเมื่อวาน น้องๆได้จัดส่งให้แล้วนะคะ พี่ๆก็รอรับกันได้เลย เดี๋ยวหลังบ้านจะ มีรีวิว ของพี่ๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ของหลังบ้านให้ ได้รับชมกันด้วยนะคะ ในคลิปนี้เราไปดูภาพบรรยากาศหน้าศาลกันต่อนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะในเรื่องของที่ใช้สบู่นะคะ สบู่ที่ใช้อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสบู่สมุนไพรเนาะแล้วก็พอดีน้องอะนะคะเขาแนะนำนะมีบอกว่าใช้สบู่อันนี้ตอนแรกก็ไม่รู้นะว่าเป็นสบู่อะไรนะคะแล้วก็เอ๊ะแต่ก้อนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาดูอุ๊ย เอ๊ะสมุนไพรทั้ง7อย่างเนี่ยแล้วก็ เราก็แบบเอ้ยเดี๋ยวลองใช้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกลองใช้ก่อนนะคะซื้อมา1ก้อนแล้วทดลองใช้ดูก็อุ๊ยโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยมาดูโอ้เขามีสมุนไพรตั้ง7อย่างแน่นะคะแล้วเสร็จแล้วลองล้างดูนะคะอุ๊ยครั้งแรกนะเป็นคนที่แต่งหน้านะคะเป็นคนที่แต่งหน้ามีรองพื้นมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอใช้ดูล้างครั้งแรกปุ๊บนะคะอุ๊ยเนียนๆนิ่มๆนะคะแล้วก็กลิ่นเขาก็หอมๆนะเนียนนิ่มแล้วพอล้างครั้งที่2เอ้ยสะอาดแล้วก็เนียนนิ่มอะนะคะแล้วก็สะอาดเรารู้เลยว่าเราไม่ได้เขาเรียกอะไรนะเราไม่ได้ เช็ดเครื่องสำอางอะไรออกนะลองล้างเลยนะคะล้างแล้วก็ครั้งที่2โอเคครั้งที่3นี่ก็สะอาดทีนี้พอเราลองล้างหน้า เราก็โอเคนะสะอาด จากนั้นเราก็เลยเอ้ยเอาคอด้วยลำตัวด้วย ทั้งที่ก้อนเล็กนิดเดียวนะคะแต่ฟองเขานิ่มนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสะอาดนะคะทีนี้กลายเป็นว่าไม่ได้ล้างหน้าอย่างเดียวนะคะทั้งล้างตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ใช้ดีแล้วก็ใช้มา สัก2 อาทิตย์แล้วก็โอเคนะคะแล้วก็ไม่มีความไม่แพ้ไม่อะไรนะคะเนียนนิ่มดีแล้วก็สะอาดนะคะก็ต่อมาก็คือทีนี้ บอกน้องหนิงสั่งอีก ทีนี้ครึ่งโหลเลยนะคะใช้แล้วก็เอาไปให้ญาติๆกันลองใช้ดูนะคะพอญาติใช้ก็เอ๊ะสบู่อะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแต่น้องบางทียังบอกน้องเขาจะชื่อ เขาจะยาวนิดนึงเราก็เลยบอกชื่อไม่ถูกบอกอ่ะเอาลองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้าก็เลยบอกว่าใช้ดีมาก ความจริงก็เคยใช้สบู่หลายๆอย่างนะคะแต่สู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะคะทดลองดูนะคะ ถ้าสนใจนะคะติดต่อน้องหนิงนะคะน้องหนิงนะคะก็มีเบอร์ไลน์นะคะหรือว่า ถ้าเบอร์โทรก็ได้นะคะเบอร์โทรว่า0 0 0 6 2 2 2 5นะคะ3979นะคะก็ลองดูใช้ดีนะคะใช้ดีการันตีได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
220ป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ตัวไหนเนี่ย
ฝันดี
ฮะ
ฝันดีเหรอคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะย่า
1,100 นะ ฮะ
ลดให้50 บาท 1,150ลดให้ 50 บาท
อ่า
ฝันดีไหมจะมาหาเหมือนกันนี่จะบอกว่าฝันดีไหม
ฝันดีไหม
ฝันดีไหมคะ
เอาทีครับเราเจอหลังบ้านธนาดุพลทีครับ เบิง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 
เบิง มาเขามาเบิง
จ้าขอบคุณค่ะถูกรางวัลนะคะ
ครับเราเจอหลังบ้านธนาดุพลทีครับนี่ครับ
มาค่ะเฮงๆค่ะ
ออกมาเช้ามีข่าวอะไรมาแจ้งครับ กินข้าวยัง
กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วค่ะครับ
พร้อมนอนแล้วค่ะ
ออกมาแจ้งครับว่ากินข้าวอิ่มแล้วนะครับ
<laughs> พร้อมนอนแล้วค่ะ
พร้อมนอนแล้วค่ะเมื่อวานเป็นไงออเดอร์เป็นไงบ้างหลังลงคลิปไปสอบถามหน่อย
ออเดอร์เป็นไงเหรอ ออเดอร์ก็หลั่งไหลกันเข้ามาค่ะ
น่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าพี่ลงคลิปให้ไม่ต้องกลัวปังแน่นอน
ได้ แล้วขอสัก100 ก้อนก่อนกลับ กรุงเทพ
อ๋อแล้วก็กลับกรุงเทพด้วยจัดไปสิจัดไปจัดไปในไลน์แอด 777888J ตัวน้อย2ตัว
<laughs>
เจตัวน้อยสองตัว
เจตัว
สิ
โอ้จำง่ายจำง่าย
น้อย
ไปทีหน่อย
เนาะ จำง่ายค่ะ
เก็บก่อนเก็บก่อนอันนี้กี่ล้านถูกมากี่ล้าน
777
18 ล้านค่ะ
18 ล้าน
ไป
ค่ะ
อ๋อ
เอา
18 เลยเหรอพี่
ขอบคุณค่ะถูก 18 ล้านนะคะมานานค่ะ
เอา 30 ล้านไปหน่อยค่ะ
นะโอ้ยไม่ไหวจะฟ้องสคบนะขายแพงเกินราคาเนี่ย
ขายกี่
ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อบอส
เออ
ฮะ
6อ่ะ
อ้าวเธอ หลังบ้านมาดูเร็วหลังนี้เร็ว
ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะพี่
มาหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเร็ว FC ครับเกิดอะไรขึ้นครับหลังบ้านเรามา
อยากได้อะไรนะ
หลังบ้านมา
7
307
307 อ้าว
มีไหมคะ
ตรงใจเบนเลย
ใช่ไหม
307
307
พี่
มาพี่เบนซ์คนละครึ่งเราไม่มีอ่ะ
37เธอ บ้านเลขที่ย่าชิ
อ้าวเหรอ
ฮะ
บ้านเลขที่ย่าชิ
พี่เบนซ์เราเข้าโครงการคนละครึ่งกันค่ะ
มา
ไม่มีอ่ะ
37
ครับ
37เราจะเอา703เอ้ย307
307โหถ้าไม่มีเราก็37เถอะ
307 ไหน
37 มีค่ะ
ไหนคะ 37
ของเจ้าบ่มีบ่ของเจ้าบ่มี37 37มีค่ะ
โอ้ยจากใบคะ
ว
3จ้า18
737ค่ะพี่เบนซ์
ค่ะ
แบ่งกันยังไง
คนละครึ่ง
เราเข้าโครงการไหมคะก็คนละหนึ่งใบอีกหนึ่งใบแล้วก็สี่ครึ่ง
โอ้ดีเด้มันแหม37
อ้าว
937
937 อันนี้ 737
ไม่ทันแล้วค่ะอันนี้
เอาไหนอันนี้น่ะโอ้
อันไหนคะ
อันนี้มีกบด้วย
ชอบ
อันนี้มีกบด้วยอ้า
อันนี้
ว
น้อง
อันนี้มีกบด้วย
กบชัยโยเหรอคะ
น้อยนี่มีน้องน้อยด้วย
อ้าว
อ้าว
ห้าเลขบ่เห็นเลย
เขาเรียกว่าผีน้อยไง
ผีน้อย
ใช่ไหม
กบชัยโยตัวนี้
มีกบชายโยด้วย
อันไหนถูกอ่ะ
ที่ฟัง
มาไหม
ชูแวบ
ดีใจดีใจค่ะดีใจเราจะได้แบบว่า
อาจารย์ว่า
จะได้จบงานสักทีเนาะจะได้ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงทุกคนก็เหนื่อยนะคะ
อ่า อืม
ใช่ไหมแต่เหนื่อยเราก็เต็มใจนะคะ
อืม อ่
เต็มใจ
เพราะว่าเรากลับไปเราก็ไม่ได้ไปพักเราก็ทำงานต่อเลย
า เออนี่ครับ
ใช่แต่เราก็คือดีใจ
หลังบ้านรู้สึก
ที่ได้ฟังเมื่อวานน่ะคือเบนฟังปุ๊บก็ดีใจปั๊บเลยนะ
อืม
แต่ถึงแม้ว่าจะคือคนอื่นเข้าใจยังไงไม่รู้แต่ว่าเบนเข้าใจไง
อืม
คือใจมันแบบ
อืมใจมันขึ้นอ่ะ
ใช่แบบพองขึ้นมาเลย
ใจมัน
ใจมันพองขึ้นมาเลย
ก็ชื่นใจขึ้นมาไงคะชื่นใจอย่างนี้
เธอทำให้ใจหัวใจละลาย
ใช่ไงอะไร
<laughs> เอ
ดีใจเพราะว่า
ประมาณนี้กับ
๊ะ
ทีมทนายนั้นทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ
เออ
ค่ะก็เต็มที่ทุกรอบอะค่ะ
นั่นแหละค่ะก็เลยดีใจเนาะ
ใช่แล้ว อืม
ก็ถามพี่นาทีดูกันแล้วกัน
ใช่เขาทำงานหนักผมรู้
ก็ดีใจกับลุงป้าด้วยเนาะ
ค่ะ
ทีมงานทนายทำงานหนัก
ที่ทีมทนายเขาทุ่มเทแบบเต็มที่
ค่ะเราก็ทำตามหน้าที่ทำตามหน้าที่ค่ะทุกงานไม่ใช่แค่งานของลุงกับป้านะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำทุกงานค่ะเต็มที่
โอ้ต่ำคนค่ะเนาะ
นี่ครับแล้วก็ความรู้สึกของหลังบ้านนะครับทีแค่นี้ก็แค่นี้จริงมาแค่นี้ครับ
ลุงจิมมาดีค่ะ
ขอบคุณมากสิครับ
วันนี้
สอบ
ทำไมไม่บอก
ก็เมื่อกี้มาเอาเข้าโครงการคนละครึ่งกับพี่เบนซ์แล้ว
ค่ะ
โครงการคนละครึ่งคืออะไรครับ
ก็
แมนคนละครึ่ง
เราเข้าโครงการคนละครึ่งกันเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็18 ล้านเราคนละครึ่งแล้วนะเดี๋ยวนะ
ไม่หรอก
ไอ้งวดที่แล้วยัง
พี่หนิงเขาจะได้เยอะกว่า
งวดที่แล้วยังไม่ได้ตรวจเลยลุงจิมบอกไม่ถูกจะดึงออกแล้วเนี่ย
ของเบนเอานิดหน่อย
<laughs> ถูกไหมลุง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาหนูยังไม่ได้ตรวจเดี๋ยว
ถ้า แต่
สวัสดีค่ะ
มีเลขเด็ดอะไรครับ
เอามีเลขเด็ดอะไรหรอก็เด็ดทุกตัวเลยดิ
คือพี่หนิงเขาจะซื้อ307
ค่ะ
นะคะแต่ทีนี้เบนว่าถ้ามันไม่มี307ทำไมไม่เอา37ไปเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
เมื่อคืนเบนฝันเลยก็คือฝันที่บ้านของย่าชิ
อืม
จริงๆนะบ้านย่าชิ
ค่ะ
บ้านเลขที่ย่าชิคือ37
37 ก็
ก็เลยชวนพี่หนิงเอาไปเลยด้วยกัน37เพราะว่าแอดเบนนี่ก็นำโชคอาจจะตามโชคพี่หนิง
เอา
คือพี่หนิงเขามีโชคไงเราก็ตาม
สาธุ
เผื่อว่าอย่างน้อยๆไม่ได้2ตัวแรกเรายังได้3ตัวหลังใช่ไหมคะลุ้น 3ตัวหลัง
ได้ใช่ค่ะ
ลุ้นรางวัลที่1ถึง5
ค่ะ
ก็เอาเนาะพี่
ค่ะ
ใบนี้นะ
จ้ะ
ใบนี้ของเรา เพราะมันมีหลายรางวัลให้ลุ้น
ถูกไหมเนี่ย ถูกไหมเนี่ยของงวดที่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันแปลกๆ29
อ้าวไม่ใช่ถูกแล้วเหรอลุงจิมงวดที่แล้วอ่ะยังไม่ตรวจเลย
ตรวจเบ้นตรวจเลย ตรวจเลยเบ้นตรวจเป็นไหม
ก็ตรวจได้เลยเนาะ
เหรอคือเก่งแต่ค่อยตรวจไม่เป็นเลย
โอ้ยรอลุ้นนะคะของงวดที่แล้วลุงจิมให้โชคเหมือนกันอันนี้ก็เลยบอกว่าลืมไปเลย ลืมตรวจ
งวดที่แล้วผมก็ซื้อต่อ หลังบ้านพี่เบิ้ม <laughs> 2 ใบ
<laughs>
เป็นเลขท้าย83เนาะ
ค่ะ
83
ครับ
เอาเลยค่ะหนูทานข้าวแล้ว
วันนี้นะครับ น่าจะ ลุงน่าจะลงมาเร็วกว่าปกตินะเห็นความเคลื่อนไหวแวบๆแล้ว นะอันนี้เดาเอานะครับ
ลงมาพักเที่ยงไงคะลุงจิม
ก็ใช่
ลงมาเร็วกว่าปกติจะเที่ยงแล้วค่ะ
มันจะเที่ยงแล้วเนาะ
ก็เที่ยงแล้วเพราะว่าปกติเนี่ยเที่ยงครึ่ง
โอ้บางทีก็เลทไปถึงบ่ายโมงนะ
ค่ะ
วันนี้น่าจะเที่ยง
สวัสดีค่ะ
ครับ
ถูกไหม
วันนี้ก็5 โมง
เดี๋ยว
ค่ะ
ถูกไหม
กดหาแอปก่อน
ถูกไหม
ถูก
เนาะ
วิ
ลุ้น
ไม่ลุ้น
ลุงจิมไม่ต้องแบบว่าลุง
กดแล้วนะ
แบ่งครึ่งนะ
จิม
ลุ้น
6 3
โครงการคนละครึ่งจะได้เข้าไหม
2 9ตุลานะ
ค่ะ
เอ๊
โอ้ยดีใจ
1 ตุลา65
แดงจึงคืง แดงจึงคืง
ลุงจิ มทำไมทำแบบนี้ลุงจิม
ตัวแดงๆเลย
แดงจึงคืงอ่ะตรวจอีกครั้งไหม
โอ้ย
เฮ้ย
หมดแล้วแค่นี้แหละ น่าจะไม่ตัวนะ
ครับ วันนี้วันที่ มันอีกหลายวันอยู่
วันนี้วันที่12ค่ะ
อีกตั้ง
สอง
3-4 วัน
ไม่รู้ว่าซื้อไปก่อน
ซื้อไว้ก่อน
เบน
เรามาซื้ออีกครั้งนู่นแหละวันที่16 เลย
ไม่ใช่อะไรคือ มันเข้านะเพราะเบนก็แค่ลองเดาว่าคือพูดกับพี่ว่าจะซื้อ ตัวไหนไง
อืม
แล้วพี่เบนเลยลุ้นว่าน่าจะมี3กับ7อย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่า0นะอันนี้
อันนี้
ค่ะ
ไม่รู้
โปรดใช้
แต่ เบนชอบในส่วนที่คือ37คือมัน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มีแล้วใช่ ถูกต้องค่ะแล้วลองเดาว่าพี่
โปรดใช้ยานอวกาศในการรับชม
เขาอ่ะจะตามหาตัวไหนซึ่งเบนคือเขาก็พูดมาว่า307เบนก็เลยว่าเออมันมี3กับมี7
อืม
งวดนี้หนูก็ชอบ30
จริงนั่นแหละเออ
งวดนี้ผมจะไม่ซื้อนะครับ
เอาไม่ว่ากันในส่วนนี้แต่ว่าคือแค่เดาว่า
ค่ะ
พี่คนนี้เขาซื้ออ่ะเขาจะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ใช่เหมือนกับเราไหมแล้วใช่แต่แค่มันมี0 มาแค่นั้นเอง
ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 นะครับ
เมื่อเช้างูน้อย ตัดหน้ารถ มีเลขตามที่พี่พูดเลย
โอ้ย
ใช่ นี่ไง พี่ก็ว่าอายุนี่พี่
แล้วรถคันนี้เหรอคะ
ใช่รถของ
ใช่ครับ
คุณ
ตอนกลับมาเอ้ยตอนมาใช่ไหม
สอน ตอนมานี่แหละครับพี่มีงู ตัดหน้ารถ
อืม
ก็เลยว่าเอออาจจะตรงกับเลขพวกพี่เลยเนี่ย
ค่ะ
ใช่เห็นไหม
ที่ศาล
207ก็307
ใช่
ก็ข้างหน้า ขอให้ถูกนะคะ
ขอให้มีโชคกันนะ
ก็ นัดหน้าเรามาเฮกันนะ
อืมนะครับประมาณนี้นะ FC นะ
ค่ะ
เนาะประมาณนี
ก็ประมาณนี้นะค้ะ
ค่ะ
โอ้ยจุ่มนู้นทำอะไรกันนะฮะน้องไอซ์
ก็ ค่ะ
ถ้ากลับไปแล้วนอนหลับฝันดีต้องตามหาอีกนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะฝาก FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องหลังบ้านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ